กับน้องตั้งค่ะ ได้รับแล้วขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอให้ ทุกท่าน
ถ่ายบ่ทันเมื่อกี้นี้ เอาต่อต่อ
ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะมอบให้หนึ่งส่วนขอให้ได้เป็นพันๆส่วนนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้มุ่งมั่นปรารถนาที่ความสุขขอให้หายเจ็บหายเป็นขอให้หายพยาธิโรคาด้วยค่ะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะเด้อขอขอบพระคุณค่ะ
อืม
ฝากไป เอฟซี
บ่
นะคอมเมนต์ตัวเบาด้วยวันนี้ เอฟ ซี คุณจันลาสิ่งของที่ส่งมาให้เป็นของคุณครูคุณครูคุณครูเสียนเกษียณแล้วราชการแล้วเกษียณราชการแล้วครูเป็นผู้หญิง
อืม
ที่ชอบแต่งตัวเมื่อเกษียณอายุราชการแล้วก็ไม่แต่งแล้วจึงมอบสิ่งของเหล่านี้ให้คุณจันลา
มีหยังแหน่
เท่านั้นแหละ
บ่มีหยังแหน่นั่น
โอ้ยมีครบหมดเครื่องสำอาง
ใช่เบิ่งเบิ่งแต่งตัวเนี่ย
ใส่ดูสิใส่ดูสิ
ขอบคุณนะครับ
นี่ก็ใส่ตัวพุ้นแหละอันนี้แม่จะไว้ใส่ค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ยชาตินี้กูก็
อาจารย์
ชาตินี้ผมก็เพิ่งเห็นนี่ล่ะบาดนี้
ขอให้
<laughs> เพิ่งเห็นเพิ่นแต่งตัวนี่แหละบาด
อาจารย์ ขอให้อาจารย์จงมีแต่สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ
ลา
อืม
คิดคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความตั้งใจคิดค่ะขอให้เงินทองไหลเข้าเทเข้าค่ะมอบให้อันแม่จันลาคนนี้สำนี้ขอให้คุณครูคนผู้ใจบุญเด้อค่ะขอให้ได้หลายสิบเท่าพันเท่าเด้อค่ะขอให้สุขภาพของคุณครูจงแข็งแรงเด้อค่ะแม่จันลาได้รับแล้วเด้อค่ะขอขอบพระคุณหลายๆค่ะคุณแม่ใจบุญค่ะขอให้สุขภาพคุณแม่จงแข็งแรงตลอดไปเลยค่ะเด้อ
ครับ ครับ
ขอบพระคุณ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเด้อครับก็ขอบคุณครับที่ยังติดตามยังเบิ่งแยงอยู่ครับที่ส่งของมาให้ก็ขอขอบคุณครับ
บ๊ายบาย